สบายดีพี่น้องมาจากโขสุคนนะจ้า โอ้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  ผลิตเกิบพี่น้องเอ้ย ผลิตเกิบอันนี้อันนี้ โอ้ยเจ็บละเฮ้ย นางตุ้ยกับโอ้ยพี่น้องเอ้ย นางตุ้ยกับนางโมสิได้เดินทางเมื่อเลยพี่น้องเด้อ
เจ๊อายเลยเจ๊อายเฮ็ดอะไรเจ๊อายเอ้า
เดินทางเมื่อ
หาวก่อนแม่เฮ็ดก่อนนี่
สิขับรถออกไปส่งนี่ ให้ลุงเอารถลง เฮ้ยเอารถลงเอาไว้ตุ้ยสิเมื่อ ต้องตุ้ยกับลูกสิเมื่อก่อน
เอาขึ้นมาก่อน
จักเลย เข็มปิ่น
เมื่อแล้วเข็มมันหมุนแล้วนั่นน่ะ มา
เอารถลงให้ก่อนนะ
อ่ะนี่เขามาเกียร์ค่ะเกียร์ให้ใต้
เอาเก็บเมื่อ
แล้วเอาเมี่ยนกระถิ่นเย็นซื่อๆดวงหนึ่งก็ได้
อ่ะ
เฮียกัน
บนบนเห็นยัง เดินทางปลอดภัยโชคดีเด้อโมเด้อ ป้าบ่มีหยังให้เด้อ เมื่อพามีแต่ผู้พาเมื่อพี่น้องเอ้ย
ได้บ่
ผัวโทรนำว่าซั่น
อ่ะได้แล้วคำนั้นก็คือ
พ่อมันโทรนำเบิ่งกูสิโทรถามแม่นพ่อมันโทรนำอีหลีบ่
อุ้ย มาเลยจะผัดอยู่เอายัง สามมือก็พอแล้ว
เออ อ๋อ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 โอ้ยโอ้ย อันย่านแต่ล่มมันใบบุญ
แม่ไปไปมีพวงมาพบประหลับนะ
บายบายก่อน บายเท่ากัน
บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยเด้อโอ้ยนางใบบุญบ่มีหมู่แล้วเนอะเจ๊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 
ไปไปแล้วนะ
อ่า เมื่อปะแล้ว นะโมเมื่อปะแล้วบ่มีหมู่แล้วนางขาใหญ่เอาเด้ๆๆลงคันไดก็สิ ล้มได้อันนั้นน่ะ อืม อืม
เอาวันนั้นเอางาม
เอาขึ้นได้ไหนรถเอาขึ้นนี่เลยแหละ
อืม เอาขึ้นเอาโลกนี่แหละ หนาวขนาดเลย
สวัสดีพี่น้อง
จะมันหนาวดิ
ไป ลุงออกมาส่งลุงขี่จักรออกไปส่ง
จักโมงแล้วเดี๋ยวนี้
แปดโมงปลาย
แปดโมงครึ่งรถมันก็ออกแล้ว จักรถไฟแล่นเนาะมื้อนี้ ไปเธอถามรถบ้านเฮา
ทางนี่ก็อยากเมื่อนะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นแต่ทางนั่นนะ อืม
จะ บ๊ายบายละ
ไม่เห็นหน้าบอกเลยข้าไม่เห็นหน้าบอกเลย
บอกพ่อเฒ่าไปเด้อ ไปเมื่อเราอยู่พุ่นเลยเราไปมาจ้ะ
อืม
<laughs> โตอยู่
อยู่ไปบุญใหญ่พุ่นละจังเมื่อ
โตอยู่เพื่อนเด้อว่ะสิไปก่อนว่า
เออ
โอ้ย โอ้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 
ไปน้ำเลย
อยากไปนำนะฮะ
มามัดผมวีผมมาไหม
ไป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 เท่าก่อนไปไป
เอามาเฮ้ยอุ้มมาเฮ้ยใบบุญค่ะ
น้ำไม่ละ
มาให้แม่มัดผมให้หาตื่นนอนพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ตัวน้อยแอกตัวน้อยแอกอยู่ อืม อืม ชูโม่เฮ้ย
อยู่เซโนเลย
ชูโม่เฮ้ย
ลัดชิโนเป็นลัดในหนทางนี่แหละในห้างโนนากับปะน้อยนี่
แบบนี้
อืม
ไปห่อเลยอยู่บ้านนี้
ไปลงไปซื้อกาแฟเลยค่ะบ๊ายบายโชคดีเด้อเดินทางปลอดภัยเด้อโมเอ้ยเดี๋ยวโทรหาพ่อมึงก่อน จัดการมันเป็นอะไรแท้
โอ้นักช้ำได้อีแม่
เออ ลุงมาส่งพี่น้องจะไปส่งในทางนี่แหละบางทีก็ไปส่งอยู่คิวเบิ่งก่อนว่าสิลงในนี่บ่หรือลงอยู่คิวพี่น้อง อืม เมื่อบ่เหม็นโทรนำพี่น้องเอ้ยบ่เหม็นโทรให้เมื่อหาอยู่ประนามพู้นแหละคือเพิ่นเว้าอะพี่น้อง เมื่อหาบ่อนเฮ็ดเวียกพู้นเอาลูกอิหยังเอาลูก เอานะโมก็ไปนำพี่น้องเฮ็ดอยู่พู้น ไปแล้ว เดินทางปลอดภัยโชคดีพี่น้องมื้อนี้วันที่สิบเจ็ดมื้อนี้ ที่สิบเจ็ด มื้อนี้หวยไทยเด้อพี่น้องพี่น้องหวยไทยทั้งหวยไทยหวยลาวมื้อนี้ แม่ไปถามแม่จีดก่อน ฝันยังบ่ อ้าว เออ <laughs> ใช่ว่ามัดผมค่ะ ฮะ ใช่ว่าให้เฒ่ามัดผมให้ค่ะบุญ เออกระแจ๊กกระแจ๊กกระแจ๊กว่ะไปให้เฒ่ามัดผมให้ไว้ไว้ ฮะ ไว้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  อาบายบุญเลย อาบายบุญเอ้ย ไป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 อุ้ยญาติเด้ออุ้ย อุ้ย อืมเล่นลบไปลบมาในอ่างปลาพี่น้อง มาได้อุ้ยญาติเด้ออุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย เออเอออุ้ย ญาติเด้ออุ้ย เฮ้ยอืม อื อืมจ้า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 ว่ะ มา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 เบิ่งทานนี่กันพี่น้องเอ้ย เอาโต้นอนพี่น้อง โศกไส้ก็ตื่นแล้วไปจีดไปพันยังบ่หัวไทยเด้อมื้อนี้
พักห้องพันหลายพันหลายพันหลายนอนหลาย
เฮาน่ะพันที่เจ้าอันไปเที่ยวแม่ไปเที่ยวอันผู้
พันหลาย
หลายคนนะว่าคือเขาอ้นเขาไอ้หน้าก็ไปเจ้าอีพ่อ
มัน
ผัวเฮา นางนุกแน่พันที่นางนุกแน่พี่น้อง ไปเที่ยวภูภูนะหันเป็นแหล่งท่องเที่ยว เลยอยู่ในถ้ำเข้าถ้ำนะเอ้ย
เพิด เหนียว
ในถ้ำมันมีอัน
เพิดเหนียว
อ่าพระมีหยังแหละเข้าไปชมให้เข้าไปชมเข้าไปเบิ่งเนาะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่ะ เข้าไปเลย ขึ้นปีนภูขึ้นไปโอ้น่ะปีนได้ครึ่งหนึ่งพี่น้องเอ้ย เมื่อยก่อนก็เลยบ่ได้ ก็เลยบ่ได้ขึ้นไปนะชุเพิ่นกับนางนุกก็เลยนั่งถ่าว่ะ อาเตยนี่ลูกข้อยก็ตื่นแล้ว นั่นเด้แม่
นะอิงอิงในลูกเจ้าก็ได้
อืมเมื่อคืนก็เบิดคืนแม่
อิงอิงอิงมันไข่มันก็ไห้
ไข้ขึ้น
มันไข่มันก็ไห้
ไข้ให้ให้ให้เมื่อคืนนี่ก็ได้
อันนี้มันบ่ได้ว่าแต่ใส่ไปนี่ เอาส่งมาหนุ่งให้น้องไปหมกเอาหาส่งขายาวไป เร็ว
แม่จีดก็ อยากเมื่อพ่อแม่จีดพี่น้องเอ้ยมาแล้วก็อยากเมื่อ
ข่อยเป็นวินเมื่อคืนตั้งส่งก็คืนไปนอน ลุกบ่ได้
เฮาลุกมาส่องเบิ่งเจ้าเมื่อคืนเห็นเจ้านอนอยู่แม่
อ้าวโอ้ยกินหัวขาลุกมันวินวินวินแล้วปิ่นคงควงอยู่
เฮายังบ่ได้กินข้าวมื้อนี้จ้ะ ตั้งส่งขึ้น หมกเมืองนอกเด้อเฮาค่ะอัน
เออไปไปพุ่นได้ลูกเอ้ยเอาเอามาข่าวมาหานุ่งส่งนุ่งเสื้อนุ่งส่งแล้วมัดผมวีผมมัดให้น้องจบดีนี่
จ้า
เอามันเข้ามาโลดมามัดเสื้อ <laughs> เอามัดผม นั่นแหละนะ
เอออัดตู้เข้าอันนี้มันสิออกทางนี้ได้นี่นี่ไปทางนี้แล้วนี่
คังเนี่ย
ค้างไว้พี่น้องอันก็คือคักคือคักไอไอ ไปหาหมอบ่แม่ เฮากับผัวเฮาจะไป
คึกคักคึกคัก คึกคักคึกคักไอ
ไอซื่อๆจะไปกวดเบิ่งแล้วเว้า ไอกระตูงกระตูง
นุ่งเสื้อมา ใส่เสื้อ ไม่ให้จะถือเนื้อน้อง
เสือ เอาโต้นุ่งบ่ได้แล้วให้โชคใส่นุ่งพี่น้อง แสนสิบห้าพันเอาซื้อ
เอามาเลยมามาใส่เสื้อสิ
ครับคือว่าเด็กน้อยมันใหญ่ไวไหมเนาะ เพ้อไปเดือนหนึ่งพี่น้องมันหนุ่งบ่ได้เลยเพ้อไปทิศหนึ่งสองทิศจะขับเลยพี่น้องเลย ลูกอ้นนะ
มันโตเร็วๆมันโตเร็วๆอยู่ใช้มือมันนี่เนาะคือว่าหนู บ่เป็นแท้เนาะมือนี่อยู่ใส่เนาะมือนี่เนาะงองอมืออยู่ใส่เนาะ
อืม อืมเสียงคือคากคือคากอยู่
มือมันนี่เนาะ มือมันนี่เนาะบ่ออกมาจากเถื่อนี่นะ
อืม ไม่ได้อยากหัวเลยโศกไซนี่ไม่ได้อยากหัวไม่ได้อยากให้หมูหยอกโศกไซนี่เอ้ยคนขาวเว้ย ขาวจุนพูนพี่น้องเอ้ย
กัน
อันนี้ หมดทางนี่ เฮ้ยพ่องพี่น้องเอ้ยประตูหนีบมือพ่อง พี่น้องทางนี้ก็ตื่นแล้ว ไข่เมื่อคืนนี่ไหายพี่น้องเอ้ยเอาโต๊ะก็ได้ โอ้ยแพงลูกแพงแพง เบิ่งพี่น้องเอ้ยเอ้ยแพงเด้ แทกวัดไข่ เออแทกวัดไข่ก็ลูก นี่ดังเลย อืมไข่ลงแล้วพี่น้องเลย
ไปบ่
สามสิบหกบ่บ่บ่ไข่แล้วลงแล้ว เมื่อคืนสามสิบเจ็ดจุดเก้า
ไปลูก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 
เอาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้กะพ้อกันคลิปหน้าจ้า
ไปส่ง ไปก่อนสบายดีพี่น้อง
ไปส่งฮอตวะ
แล้วก็ฮอดนั่นแหละมาคนไปซื้อกาแฟบ้านกับบ่เห็นเลย
บ่ไปที่เมืองเนาะ
เออ เออรถมันไว้รถลายแล้ว